ทักษะความชำนาญนะครับ จับดูรู้ปั๊บเลยนะฮะว่ามันซ้อนกันอยู่นะฮะ เพราะมันแข็งไงธรรมดาใบศูนย์แปดนี่มันจะ เท่ากับสังกะสีบ้านเรา เมทัลชีต นะ สังกะสีปี๊บนะครับ ก็ส่องไฟฉาย เสียบเข้าไป เชิบๆอ่าเข้าได้พอดีเบเวอร์นะครับ คือคือนะครับนะ อ่ะลองหนึ่งศูนย์สิไอ้ศูนย์จุดหนึ่งสิศูนย์ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์เดี๋ยวกูลองขยับดูนะ นี่การการตรวจสอบนะครับว่า ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ อ่ะหนึ่งศูนย์นะเมื่อกี้นี่แปดนะหรือจะเอาเก้า
หนึ่งศูนย์นะ
เอาเก้าก่อนเนาะเก้ามีป่ะไม่รู้ไม่มีแล้วมั้งนะ ศูนย์เก้าไม่มีครับ
ยังไงครับ
ไม่มีศูนย์หก
ดูดู
ไม่มีหรอกมันจะละเอียดขนาดนั้นมันต้องไปซื้อประเภทแบบเป็นร้อยใบแล้ว เสียบเข้าไปนี่หนึ่งศูนย์จุดหนึ่งศูนย์นะครับ
นั่นนั่นรูสะดือครับไม่ใช่รูตรงกลาง
ฮะ
เข้าครับ
อ่าเข้าเข้าฝืดฝืดสรุปได้ง่ายว่าตัวนี้ตั้งมา
ศูนย์เก้า
ศูนย์ ไอ ดี ศูนย์จุดศูนย์สี่ไอเสีย
ครับ ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์
ศูนย์จุด
ศูนย์
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์ครับ
นะอันนี้คือจดได้เลย
ครับครับแล้วถ้าเกิดเราตั้งไปแล้วแต่เราใส่ตัว
โรงงานตั้งไว้แบบนี้
filler นี้ไม่ได้ครับข้อเสียมันจะเป็นยังไงบ้าง
มันก็ไม่ตรงครับ
ขอบคุณที่ถาม นะมันก็จะเหมือนแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ถาม ก็คือว่าการตั้งวาเนี่ยถ้าเกิดว่ามาอ่ะคนคนถามอีกรอบถ้าเกิดเรา
ตั้งวาล์วไปแล้วครับแล้วเราไปเนี่ยตัว filler ไปอีกรอบแล้วมันเสียไม่เข้าข้อเสียผลเสียที่จะตามมาเป็นยังไงครับ
ตั้งวาล์วในลักษณะพูดง่ายใช้ feeler สอดก่อนหรือเปล่าหรือว่าไม่ได้ใช้ตอนแรก
ถ้าไม่ได้ใช้ครับ
ถ้าไม่ได้ใช้แล้วผลปรากฏว่าเราไปสอดขนาด ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ แล้วมันไม่เข้า มันมีผลอะไรหรือเปล่าถ้าวาล์ว ไอ ดี มันขี้เร็วเกินไปก็คือพูดง่ายๆว่ามันชิดเนาะ มันชิดปั๊บเนี่ยเวลามันจุดระเบิดปั๊บเนี่ยถ้ามันขี้เร็วเกินไปเนี่ยพลังที่ออกมาเนี่ย ของในการที่จะดันลูกสูบมาให้ได้กำลังงานจากการเผาไหม้เนี่ยมันขี้ทิ้งเร็วเกินไปเพราะฉะนั้นกำลังมันเลยตกในจังหวะที่เครื่องยนต์ร้อน นะฮะ วัยรุ่นจึงมีสโลแกนว่าเงียบพังดังวิ่ง ก็คือการตั้งวาล์วให้มันห่าง
ก็คือถ้า ถ้าวาล์วห่างรถรถมันก็จะวิ่งดีขึ้นนะ
ใช่
แต่มันจะมีเสียงดัง
แต่มันดัง
เดี๋ยวเดี๋ยวจะให้
นะ
แกะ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 
แต่มันดังเช่น
ไม่ใช่ซ่อมนะ
ไอ ดี สเปคให้มาขนาดนี้ ศูนย์จุดศูนย์สี่ นะพอมาถึงมือเราปั๊บเราอยากให้มันเป็นไง
สองจุดศูนย์
เออเราก็ตั้งไปเลยบวกไปเลยบอกว่าตั้งมา ไอ ดี ศูนย์จุดหนึ่งศูนย์ เลยมันจะได้วิ่งจากปกติวิ่งได้หนึ่งร้อยสิบมันจะขึ้นไปหนึ่งร้อยยี่สิบ แค่ตั้งวาล์ว ประมาณนี้แต่ว่ามันเกิดอาการอะไรแล้ว
ดัง
ดัง
เออเสียงดังน่ารำคาญเกิดขึ้น
แล้วผลเสียต่อเครื่องยนต์เป็นไง
ผลเสียก็คือทำให้หัววาล์วเนี่ยที่โดนโขกสับเนี่ยนะหัวมันจะบาน แล้วมันจะสึกเร็วขึ้นเพราะว่าเนื่องจากเหมือนเราเอาค้อนไปทุบ เพราะฉะนั้นถ้ารถพวกนี้เขาจะตั้งกันทุกวันเนี่ยนะเช้ามาลองแบบ เฮ้ยยังไม่ได้ก็ตั้งอีกทีมั้ง นะสี่โมงมาอีก นะ เออพอห้าโมงมาเลยว้าวว้าว
ชุบ
นะ
ไม่ใช่
พอห้าโมงเย็นปุ๊บเจอเลยครับ
ชุบหมาเลยครับ
นะ ว้าวว้าวว้าว
อาจารย์ครับแล้วแล้วถ้าวาวยันนะครับ
อ่ะวาล์วยันขอบคุณ ขอบคุณถ้าวาล์วยัน อาการวาล์วยันเกิดจากว่าคนคนนั้นใช้รถโดยไม่ได้ตั้งวาล์วเลย อย่างเช่นเวฟเวฟที่มาปัญหาก็คือบอกว่าไปหาบอกว่าเครื่องหลวมคือเหยียบคันสตาร์ทแล้ว มันไม่ค่อยอัดเลยสงสัยเครื่องหลวมแล้วอันนี้คือจากวาล์วยันวาล์วยันก็คือลักษณะพูดง่ายๆว่าสมมุติสเปคเขาให้ขนาดเนี้ย ศูนย์จุดศูนย์สี่ มิลลิเมตรตอนนี้เราจะทำให้วาล์วมันยันนะครับ ทำให้วาล์วมันยันนะขอเครื่องมือประแจแหวนเบอร์แปด เบอร์เก้าเบอร์แปดเบอร์เก้าวางอยู่แถวๆนี้หรือเปล่า นะ แวบๆมีป่ะ ไม่ใช่